640 ml
อันนี้เบียร์ลาว ขวดใหญ่เลยจ้ะเนี่ย
640 ml
บ่
ปริมาณแอลกอฮอล์5%เหมือนกัน
ตกขวดละจักบาทเกาะ
34 บาทอะตีไป
34 บาท
เพราะว่ามัน33.3
ขวดละ34 บาทนะเป็นเงินไทยนะ
แม้นคือตีไปเป็นเลขอันนั้นนะ
ใช่
ปัดโท
คู่ต้องถ่ายสีเขียวนะเพราะว่าวิก็บ่เคยเห็น
บอกไม่อันนี้นะมันเป็น
วิ อันนี้มันดั้งเดิม
standard ไงตัวนี้นะ
ดั้งเดิม
เป็นเงินลาวจะกีบก็
อันนี้ ตัวนี้มา
ก็ 25
ขว ดละ
25,000
25,000
25,000
25,000ตกเป็นเงินไทยก็
25,000
34 บาทนะครับ
ตีไป 34 บาท
ขวดเนี่ยขวดใหญ่ เออ ถูกกว่าไทยเยอะ เบียร์ลาวขวดใหญ่ขวดละ30 กว่าบาท
หานี่ของกินซ้ำมา
ซื้อไทยได้สองขวด
แม่
เออซื้อไทยได้ขวดเดียวดิ หมายถึง ซื้อเอ้ย เบียร์ลาว
อยู่ไทยน่ะ
ไทยนะ70 65 70
เบียร์ลีโอ 65ลีโอ
60
เออ
65เนาะ
ไทยซื้อขวดหนึ่งมาซื้ออยู่ลาวได้สองขวด
ใช่